โรคมะเร็งนะคะก็คือภาวะที่เซลล์ปกติเนี่ยมีอาการแบ่งตัวเพิ่มขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ สำหรับมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะสาเหตุเนี่ยที่จริงยังไม่ทราบแน่ชัดแต่ก็พบว่ามีปัจจัยเสี่ยงบางประการที่อาจจะทำให้เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นปัจจัยทางพันธุกรรมนะคะ ก็คือคนที่มีญาติสายตรงนะคะนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะคะถ้ามีประวัติเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นตอนอายุน้อยกว่า 60 ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงในการที่เราก็อาจจะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ง่ายขึ้นปัจจัยที่2นะคะก็คือพบว่าคนที่มีประวัติเนื้องอกในลำไส้เนี่ยระยะยาวอาจจะกลายไปเป็นมะเร็งลำไส้ได้ปัจจัยที่3นะคะก็คือปัจจัยเกี่ยวกับวิธีการใช้ชีวิตการกินอยู่นะคะ พบว่าคนที่มีพฤติกรรมการรับประทานอาหารในแนวทางของอาหารตะวันตกเนี่ยนะคะก็คือทานของมันเยอะทานผักน้อยเนี่ยก็มีแนวโน้มความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งลำไส้เยอะขึ้นปัจจัยต่อไปเป็นอายุนะคะพบว่า 90% ขึ้นไปของคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป อีกปัจจัยหนึ่งก็คือในคนที่มีภาวะลำไส้อักเสบเรื้อรังหรือที่เรียกว่า inflammatory bowel disease นะคะพบว่าลำไส้อักเสบเรื้อรังนี้เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่มากขึ้น สำหรับอาการนะคะในบางคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยพบว่าไม่มีอาการนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าพบว่ามีอาการท้องเสียหรือท้องผูกเรื้อรังนะคะ อุจจาระมีเลือดปนหรือว่าถ่ายเป็นเลือดเนี่ยนะคะ มีอาการน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุเบื่ออาหาร เหนื่อยเพลียเรื้อรังเนี่ยนะคะก็ควรที่จะลองปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูค่ะ โดยการตรวจประเมินเบื้องต้นเนี่ยนะคะคุณหมออาจจะใช้วิธีตรวจอุจจาระหรือว่าใช้การส่องกล้องทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการประเมินอาการของผู้ป่วยแต่ละคนในณขณะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในคนที่มีสุขภาพปกติเนี่ยถ้าพบว่าตัวเองมีความเสี่ยงหรือเริ่มมีอาการที่เข้าข่ายแล้วรู้สึกเป็นกังวลเนี่ยก็ปรึกษาแพทย์เลยก็จะดีกว่านะคะ